การผูกมือเดียวโดยใช้มือขวา สลับกันหงายมือและคว่ำมือเป็น SqureKnot วิธีการมือซ้ายจับนิ่งๆ มือขวาเริ่มจากหงายมือใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้จับไหม นิ้วก้อยสับเข้ามากลายเป็นเลข 4 นิ้วกลางล้วงหนีบกับนิ้วนาง และดึง เมื่อดึงเสร็จแล้วใช้นิ้วโป้ง กับนิ้วกลางจับไว้ นิ้วชี้ฟรีเราจะผูกแบบคว่ำมือต่อ คว่ำมือกลายเป็นเลข 4 ล้วง นิ้วชี้หนีบกับนิ้วกลาง ดึง